สวัสดีค่ะ แอนนี่นะ ตัวแทนไทยประกันชีวิตนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาอธิบายนะคะ แผนประกันชีวิตแบบ 20 ปีนะคะ ระยะเวลากลางๆเนาะไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เงื่อนไขการรับประกันนะคะ รับตั้งแต่อายุ 1 เดือนไปจนถึง 70 ปีนะคะเวลาเอาประกันก็คือ 20 ปีนะคะ แล้วก็ทุนเอาประกันขั้นต่ำเนี่ย 50,000 บาท ครบสัญญา 20 ปี รับทุนประกันคืนนะคะ และก็บวกอีก 10% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเบี้ยนะคะ ของแต่ละช่วงวัยแล้วก็แต่ละเพศนะคะว่าเท่าไหร่กันบ้างเนาะ อย่าง เพศหญิงนะคะ อายุ 30 ปี เบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ 4,780 บาท เพศชายอยู่ที่ 5,060 บาท อันนี้เป็นทุนประกัน 100,000 บาทเนาะ ลืมบอกไปนะคะ ทุนประกัน 100,000 บาท ครบสัญญารับเงินคืน 110,000 บาท อันนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มทำตั้งแต่อายุ 30 พออายุ 50 คุณก็จะมีเงินเก็บ 110,000 บาทเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำทุนประกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถทำได้ค่ะ หรือมีช่วงอายุอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ก็สามารถทักหาแอนนี่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนนี่มาตอบคำถามให้นะคะ ของแต่ละท่านเลยนะคะ สนใจทำประกันนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ กดติดตามแล้วก็พิมพ์ข้อความหาแอนนี่เลยค่ะ